คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่มีคนส่งมาให้ทางเพจ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองครับ คนที่เล่ามาชื่อคุณกิฟต์เป็นสาวออฟฟิศวัย สามสิบ ต้นๆ ที่ต้องขับรถไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ ด้วยงานที่ทำอยู่ โดยปกติเธอเป็นคนที่ขับรถคนเดียวได้สบายมาก เพราะเดี๋ยวนี้มี Google Maps ช่วยนำทาง จะไปไหนก็แค่เสียบโทรศัพท์แล้วขับตามทางไป ไม่ต้องกลัวหลง แต่เชื่อไหมครับ วันหนึ่งเธอกลับต้องเจอกับเส้นทางหนึ่งที่ไม่มีแม้แต่ใน Google Maps และนั่นทำให้เธอได้พบเจอประสบการณ์ ที่ทุกวันนี้ยังไม่กล้าขับรถคนเดียวอีกเลย คืนนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ คุณกิฟเล่าว่า วันนั้นเป็นวันศุกร์ต้นเดือน งานที่ออฟฟิศยุ่งมาก เธอเพิ่งได้ออกจากกรุงเทพตอนเกือบห้าโมงเย็น ตั้งใจว่าจะขับไปค้างคืนที่จังหวัด พิจิตร เพราะต้องไปตรวจงานเช้าวันรุ่งขึ้น เธอขับรถเก๋งคันเล็ก ใช้เส้นทางที่คุ้นเคย ผ่านนครสวรรค์ขึ้นไป แต่เพราะรถติดตั้งแต่ออกตัว พอพ้นโซนชานเมืองออกมาได้ เวลาก็ล่วงเลยมาเกือบทุ่มครึ่ง ตอนนั้นเอง เธอเห็นว่าทาง Google Maps แจ้งว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุทำให้รถติดยาวเกือบ ห้า กิโลเมตร เสียงจาก Google Maps ดังออกลำโพงบลูทูธอย่างเย็นเยียบ ข้างหน้ารถติด สิบเจ็ด นาที ขอแนะนำเส้นทางลัดใหม่ หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นเส้นทางแนะนำเป็นเส้นสีฟ้า ลัดเลี้ยวออกจากถนนหลักไปยังถนนรองเส้นหนึ่งที่เธอไม่เคยใช้มาก่อน ตอนแรกก็ลังเล เพราะไม่คุ้น แต่พอคิดดูอีกที ก็เห็นว่าถ้าไม่ไปทางนี้จะต้องติดยาวมาก เธอก็เลยกดเลือกเส้นทางลัดนั้น แล้วเลี้ยวซ้ายออกไปตามเสียงนำทาง ทันทีที่เลี้ยวออกจากถนนใหญ่ บรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ถนนลาดยางแคบๆสองเลน ไม่มีเสาไฟฟ้า ไม่มีรถสวนมาเลย ข้างทางเป็นทุ่งโล่งกับแนวต้นไม้สูงๆริมถนน มืดสนิท มีเพียงไฟหน้ารถของเธอที่ตัดทะลุความมืดไปได้ไม่กี่สิบเมตร ขับต่อไปอีก สิบสอง กิโลเมตร เสียง จี พี เอส ยังคงดังเรียบเรื่อย เธอขับไปช้าๆ เพราะถนนแคบมาก และบางช่วงก็มีหลุมบ่อเป็นระยะ เสียงล้อรถกระแทกค่อนข้างดังในความเงียบ คุณกิฟเล่าว่าตอนนั้นรู้สึกแปลกๆ เพราะตั้งแต่ขับออกมาทางนี้ไม่เจอรถสวนเลยแม้แต่คันเดียว ทั้งที่ก่อนหน้านี้บนถนนหลักรถเยอะมาก และนี่ก็เป็นวันศุกร์ที่มีคนเดินทางเยอะด้วย อีกอย่างคือข้างทางไม่มีบ้าน ไม่มีไฟ ไม่มีป้ายบอกทาง มีแต่ความมืดกับเงาต้นไม้ที่เอนไหวเหมือนกำลังมองเธออยู่ พอขับไปได้สักพัก เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เล็กๆ อย่างแรกคือ สัญญาณโทรศัพท์ ที่ตอนแรกยังมีเต็มขีด พอขับเข้ามาลึกขึ้น กลับเริ่มลดลงเหลือแค่ขีดเดียว ก่อนจะหายไปในที่สุด พอไม่มีสัญญาณ Google Maps ก็เหมือนจะเริ่มค้าง หน้าจอหยุดอยู่กับตำแหน่งเดิม เส้นนำทางสีฟ้าเริ่มกระตุก เธอจึงต้องขับตามความรู้สึกไปก่อน ถนนเริ่มคดเขียวมากขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้สองข้างทางเริ่มโน้มเข้าหากัน จนบางช่วงเหมือนขับลอดอุโมงค์ต้นไม้ที่มืดสนิท บรรยากาศภายในรถก็เงียบลงอย่างแปลกประหลาด เธอรู้สึกได้ว่าเสียงเครื่องยนต์กับเสียงเพลงที่เปิดคลอไว้เบาๆ มันอื้ออึง เหมือนมีอะไรบีบอากาศรอบตัวให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ ขับมาได้ราว ยี่สิบ นาที เธอสังเกตเห็นว่าถนนข้างหน้าเริ่มมีหมอกจางๆ ลอยต่ำ ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้น ไฟหน้ารถส่องไปเห็นฝูงแมลงบินวนว่อนเหมือนลอยอยู่ในหมอก เสียงแมลงกระทบกระจกหน้ารถเป็นระยะ ตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกขนลุกวาบ จากต้นคอลงมาถึงแผ่นหลัง โดยไม่มีเหตุผล ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่กลัวอะไร ในใจเริ่มคิดว่าหรือจะเลี้ยวกลับดี แต่พอมองกระจกหลังกลับพบว่าถนนด้านหลังมืดสนิท เหมือนทุกอย่างที่ขับผ่านมาก่อนหน้านี้หายไป เหลือเพียงความมืดลึกที่มองไม่เห็นอะไรเลย ขับต่อไปอีก แปด กิโลเมตร เสียง Google Maps ดังขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งที่เมื่อกี้เหมือนสัญญาณจะขาดไปแล้ว เสียงที่ได้ยินครั้งนี้ฟังดูแปลกๆ เหมือนเสียงคนพูดซ้อนกันเบาๆ อยู่ในพื้นเสียง เธอเริ่มใจไม่ดี แต่ก็พยายามขับต่อ เพราะจอดกลางทางแบบนี้คงไม่ปลอดภัย ขับไปเรื่อยๆ เธอสังเกตเห็นว่าเริ่มมีสิ่งปลูกสร้างเก่าๆโผล่มาบ้างเป็นระยะ เหมือนศาลาร้างหรือบ้านไม้เก่าๆ ที่ดูผุพัง แต่ที่ทำให้เธอเริ่มกลัวจริงๆ คือ บ้านแต่ละหลังไม่มีรั้ว ไม่มีไฟ และที่สำคัญไม่มีวี่แววของผู้คน ทั้งที่ตามตรรกะ ถ้ามีบ้านก็น่าจะมีคนอยู่บ้าง บางหลังก็มีประตูเปิดอ้าอยู่ เห็นแต่ความมืดข้างใน เธอพยายามไม่มองข้างทางมากนัก เพราะเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมองกลับมา บางครั้งเธอเห็นเหมือนมีเงาคนแวบๆ ตามชายคาบ้านหรือพุ่มไม้ แต่พอเหลือบตามองตรงๆ กลับไม่เห็นอะไร มือเธอเย็นเฉียบ เหงื่อเริ่มซึมออกมาตามหลังมือ ทั้งที่แอร์ในรถเย็นจัด ตอนนั้นเองเสียง Google Maps ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขับต่อไปอีก หก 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 กิโลเมตร คราวนี้เสียงพูดซ้อนกันชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวเลข หก ที่ทวนซ้ำเหมือนเสียงขัดขัดติดติดๆ กลายเป็น ห
หกหกหก ฟังแล้วเยือกเย็นผิดธรรมชาติ คุณกิฟต์ถึงกับเหยียบคันเร่งให้รถเร็วขึ้น ทั้งที่ใจหนึ่งก็กลัวจะเจอหลุมบ่อ ระหว่างนั้นเหมือนเธอได้ยินเสียงเคาะเบาๆ มาจากกระจกด้านหลัง ทีแรกคิดว่าเป็นเสียงแมลง แต่พอฟังดีๆ เสียงนั้นเป็นจังหวะ เหมือนมีคนเคาะเป็นจังหวะช้าๆ อยู่จริงๆ
เสียงเคาะกระจกหลังที่ดังขึ้นมาในรถตอนนั้น มันดังชัดเจน จนคุณกิฟต์ถึงกับใจหายวูบ เธอเล่าว่าตอนแรกพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงกิ่งไม้หรือแมลงบินมาโดน แต่พอเพ่งฟังดีๆ เสียงนั้นเป็นจังหวะคงที่ ตึก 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 ประมาณสามวินาทีต่อครั้ง ช้าช้าๆ เนิบเนิบดังจากกระจกหลังด้านซ้าย เธอกลั้นใจเหลือบมองกระจกมองหลัง แต่สิ่งที่เห็นมีแต่ความมืด ไฟในรถเธอก็ไม่ได้เปิด เห็นเพียงเงาสะท้อนของเบาะหลังสีดำ แต่จู่ๆเหมือนมีเงาขาวซีด รูปร่างคล้ายมือคน ลากผ่านกระจกหลังเบาๆ เธอสะดุ้งสุดตัว กำพวงมาลัยแน่น รีบเบือนหน้าไปมองทางข้างหน้าแทน ใจเต้นแรงแทบจะหลุดออกมา ตอนนั้นขนลุกไปทั้งตัว เสียง Google Maps ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เบากว่าปกติ เหมือนแทรกด้วยเสียงซ่าๆของคลื่นวิทยุ ขับต่อไปอีก อีก อีก ห้า กิโลเมตร เสียงพูดซ้อนเป็นชั้นๆ ฟังไม่รู้เรื่องชัดเจนแล้ว หมอกข้างทางเริ่มหนาขึ้น ไฟหน้ารถส่องไปเจอแต่ม่านขาวจางๆ และเงาต้นไม้ที่บิดเบี้ยวเหมือนกำลังเคลื่อนไหว ในตอนนั้นเอง คุณกิฟต์เริ่มรู้สึกว่าเบาะหลังของรถเหมือนมีน้ำหนักกดลงมา เหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ ตอนแรกพยายามไม่คิด พยายามหาเหตุผลว่าอาจเป็นแค่ความรู้สึก แต่ยิ่งขับต่อไป ความรู้สึกนั้นยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆ แผ่วเป่ามาที่ต้นคอ เธอไม่กล้าเหลียวมอง ไม่กล้าหยุดรถ เสียงเคาะกระจก เปลี่ยนเป็นเสียงข่วนกระจก ครืด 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 ลากยาวอย่างช้าๆ จากกระจกหลังมาจนถึงกระจกข้างฝั่งคนขับ เธอเห็นจากหางตาเหมือนมีเงาร่างซีดๆ สูงเท่าๆกับตัวรถ ก้าวตามข้างรถอย่างช้าๆ แต่เธอเหยียบคันเร่งหนีออกมาไม่กล้าหันไปมองตรงๆ ใจตอนนั้นแตกกระเจิง มือสั่น น้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว
Google Maps ที่ค้างหน้าจออยู่ดีๆ ก็ดับไปเอง หน้าจอกลับเป็นจอมืด เหลือแต่เส้นนำทางสีแดงเส้นเดียว พร้อมข้อความขึ้นว่า เส้นทางนี้ไม่มีปลายทาง เส้นทางนี้ไม่มีปลายทาง คุณกิฟต์แทบจะร้องกรีดออกมาในรถ แต่พยายามรวบรวมสติ ขับต่อไปเรื่อยๆ ตามถนนแคบๆนั้น ข้างหน้าเริ่มมีซุ้มไม้เก่าๆโผล่ขึ้นมา คล้ายซุ้มประตูวัดโบราณ ซุ้มไม้สีดำสนิท ไม้ผุผุแต่ทรุดเอียง แต่ตัวซุ้มสูงมากจนรถลอดได้ เธอชะลอรถจะเลี้ยวหลบซุ้มนั้น แต่จู่ๆเครื่องยนต์ก็สะดุด ไฟหน้ารถกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ แล้วเธอได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆ ดังแทรกเข้ามาในลำโพงบลูทูธ ลูกเอ๋ย กลับไม่ทันแล้ว อย่าเข้าไป เสียงนั้นเบาๆ แต่เย็นเยือกจนกระดูกสันหลังแข็งทื่อ คุณกิฟต์รีบเหยียบคันเร่งเต็มที่ รถพุ่งผ่านซุ้มนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเอง ข้างทางกลับเต็มไปด้วยคนแต่งชุดไทยโบราณ ยืนเรียงรายอยู่สองข้างถนน เงาสีซีดจาง ไม่มีหน้า ยืนหันมาทางรถ มองนิ่งๆ ขณะที่รถวิ่งผ่าน บางตัวก้าวโผล่กลางถนน จนเธอต้องหักพวงมาลัยหลบแทบไม่ทัน ตอนนั้นในหัวมีแต่เสียงสวดมนต์ที่เธอจำได้มาตั้งแต่เด็ก รีบท่องในใจแบบไม่หยุด อยู่ๆ เครื่องยนต์ก็กระตุกแรงครั้งหนึ่ง แล้วเสียง จี พี เอส ดังขึ้น กำลังนำทางกลับ กำลังนำทางกลับ ประโยคนี้พูดซ้ำวนไปมาเหมือนติดลูป พร้อมกับแผนที่ในจอกลับกลายเป็นเส้นทางย้อนกลับ ทั้งที่เมื่อกี้บอกว่าไม่มีปลายทาง เธอตัดสินใจกลับรถหันหัวกลับตามเส้นทางนั้นทันที พอขับย้อนกลับมาได้สัก สองถึงสาม กิโลเมตร หมอกเริ่มจางลง เงาคนข้างทางหายไป และสัญญาณโทรศัพท์กลับมา Google Maps กลับมาทำงานปกติ เส้นทางที่เธอขับเข้ามาเมื่อครู่ กลับไม่มีบนแผนที่อีกแล้ว ขึ้นว่าเส้นทางไม่รู้จัก
พอเธอขับออกมาจนถึงถนนใหญ่ เสียงในลำโพงบลูทูธก็เงียบไปเอง เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน พอหลุดออกมาถึงถนนใหญ่ได้ คุณกิฟจอดรถข้างทางทันที เครื่องยนต์ยังสั่นระริกอยู่ ใจเธอเต้นรัว น้ำตาไหลพราก มือยังคงสั่นไม่หยุด ตอนนั้นเกือบสี่ทุ่มแล้ว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดู Google Maps อีกครั้ง เส้นทางที่เธอใช้เมื่อครู่หายไปแล้วจริง ๆ แม้จะพยายามเลื่อนหาเท่าไหร่ ก็ไม่มีเส้นถนนแคบๆ เส้นนั้นอยู่ในแผนที่อีกต่อไป จังหวะนั้นเองมีสายจากเพื่อนร่วมงานโทรเข้ามาถามว่าถึงไหนแล้ว เสียงเพื่อนที่คุยเข้ามาทำให้เธอเริ่มได้สติ คุณกิบพยายามเล่าให้ฟัง แต่เสียงตัวเองก็ยังสั่นพร่า เพื่อนแนะนำว่าให้หาปั๊มน้ำมันใหญ่ๆ จอดพักก่อน อย่าเพิ่งขับต่อไปตอนนี้ เพราะจิตใจยังไม่สงบและอาจเกิดอันตรายได้ โชคดีที่ขับมาอีกไม่ไกล ก็เจอปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง มีร้านกาแฟเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณกิฟจอดรถแล้วนั่งทำใจอยู่ที่ร้านกาแฟนั้นนานเกือบชั่วโมง จนใจเริ่มเย็นลง ถึงค่อยขับรถไปหาโรงแรมในตัวเมืองใกล้ๆ เพื่อพักคืนนั้นแทน ไม่กล้าไปพิจิตรต่อแล้ว คืนนั้น เธอเปิดไฟในห้องพักไว้ทั้งคืน แม้จะง่วงแค่ไหนก็ไม่กล้าปิดไฟ เพราะภาพที่เจอระหว่างทางยังติดตาอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเงาคนชุดไทยที่ยืนเรียงรายสองข้างถนน กับเสียงข่วนกระจกที่ยังเหมือนดังอยู่ในหู หลังจากวันนั้น คุณกิฟเล่าว่า เธอไม่กล้าขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวอีกเลย ต่อให้ต้องขับจริงๆ ก็จะไม่ใช้เส้นทางลัดที่ Google Maps แนะนำอีกแล้ว เลือกใช้แต่ถนนหลักแม้จะอ้อมหรือรถติดก็ยอม และทุกครั้งที่ได้ยินเสียง Google Maps พูดว่าเส้นทางลัดใหม่ เธอจะรีบปิดทันทีโดยไม่กดรับเส้นทางนั้น หลายคนอาจจะสงสัยว่า เส้นทางที่คุณกิฟเจอนั้น มันคืออะไรกันแน่ บางคนที่ฟังเรื่องนี้แล้วบอกว่าอาจเป็นทางเก่าที่เลิกใช้แล้ว หรือเส้นทางของวัดร้างโบราณที่ถูกทับซ้อนในแผนที่แต่ไม่ปรากฏในระบบจริง หรือบางทีก็อาจเป็นเส้นทางของอีกภพหนึ่งที่หลุดซ้อนเข้ามาในมิตินำทางโดยบังเอิญ ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ที่แน่ ๆ คือสำหรับคุณกิฟแล้ว เธอเชื่อว่าเส้นทางนั้นไม่ใช่ที่ที่มนุษย์อย่างเราควรจะขับรถเข้าไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณกิฟส่งมาให้เราครับ ฟังดูแล้วหลายคนอาจยังไม่เชื่อว่าในยุคที่มี Google Maps จี พี เอส หรือเทคโนโลยีล้ำสมัยแบบนี้ ยังจะมีเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่ หรือทางที่ไม่ควรเข้าอยู่อีกจริง ๆ เหรอ แต่สำหรับคุณกิฟประสบการณ์ครั้งนั้นมันจริงเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เหนือความเข้าใจจริง ๆ ถึงทุกวันนี้เวลาขับรถไปต่างจังหวัดทีไร เธอยังบอกว่าไม่กล้าไว้ใจ Google Maps แบบเต็มร้อยอีกต่อไปแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ อยากจะฝากเตือนไว้เลยนะครับ เวลาเดินทางตอนกลางคืน โดยเฉพาะทางเปลี่ยวหรือไม่คุ้นเคย อย่าไว้ใจเส้นทางลัดมากเกินไป บางครั้งระบบอาจจะพาไปในเส้นที่ไม่มีในโลกของเราจริงๆ ก็เป็นได้ ถ้าเจอเส้นทางเปลี่ยวเกินไป ไม่มีบ้านคน ไม่มีรถสวนมา หรือบรรยากาศเริ่มผิดปกติ ขอให้เชื่อเซนส์ตัวเองก่อนอันดับแรกเลยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ดีกว่าไปเสี่ยงเจออะไรที่ไม่ควรเจอ คืนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบครับ ใครเคยเจอเรื่องหลอนๆ เวลาขับรถกลางคืนแบบนี้บ้าง มาเล่าแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ หรือถ้ามีประสบการณ์แบบนี้ที่อยากส่งมาเล่า ทักมาในเพจได้เลยครับ เรื่องจริงของคุณอาจเป็นเรื่องหลอนที่ได้แชร์ต่อในคลิปหน้านี้ก็ได้นะครับ คืนนี้ขับรถทางไกลกันด้วยความระมัดระวังนะครับ บางเส้นทางอาจไม่มีอยู่ในแผนที่ และบางปลายทางอาจไม่มีวันได้กลับออกมา ราตรีสวัสดิ์ครับ